ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชิญแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับนี่เป็นช่วงที่สามของรายการแล้วนะครับที่เราได้พูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติไปหลายหลายท่านแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาเรายังอยู่ในเมืองทองธานีนะครับงานรวมพลคนอาสาเพื่อสังคมสุขภาวะนะครับซึ่งจัดโดยสำนักงานสุขภาพแห่งชาตินะครับ โดยท่านรองโดยท่านเลขาธิการนะครับนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะครับก็ได้มาพูดคุยกับเราไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการของเรานะครับ ที่เมืองทองธานีวันนี้นะครับเราได้รับ เกียรตินะครับจากแขกพิเศษของเราสองท่านนะครับมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัด สิงห์บุรีนะครับท่านอนันตศักดิ์บุญเครือพันธ์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็น กำนัน หนุ่มคนดังนะครับแห่งบางระจันนะครับ ตำบลพักทันใช่ไหมครับนะครับท่านกำนันชาญนะครับยิ้มจันทร์ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราถามประเด็นงานในพื้นที่ก่อนนะครับว่า ท่านกำนันชาญนะครับในฐานะคนทำงานในพื้นที่นะครับ เราทำเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ จิตอาสาประชารัฐครับ
ครับผมครับนายชาญจันทร์กำนันตำบลบักทันครับ ที่ปัจจุบันทำนี่คือเป็นประธานคนหัวใจเพชรของสิงห์บุรี นะครับเริ่มจากการที่ เราคนในชุมชนตำบลบักทันเนี่ยครับมางดเหล้าครบพรรษา
อืม
นะครับงดงดเหล้าครบพรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพอทำทำประเด็นนี้แล้วคนในชุมชนนะครับอุบัติเหตุเกิดลดน้อยลง นะครับแล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งในตำบลกัน นะครับก็เรามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็มีคุณประชาญนะครับมีสี่ได้เข้ามาเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ ที่แล้วก็สามารถป้องกันอุบัติเหตุท้องถนนได้ ก็เลยเป็นขยายเครือข่ายออกไปให้เป็นเป็นบางระจันพักตับ
อืม
คือเป็นทั้งอำเภอเป็นภาพรวมอำเภอก็ได้เชิญได้ได้จัดงานขึ้นเมื่อพศสองพันสิบคือว่าเมื่อ คือเชิญท่าน นายอำเภอสุชาติพาเจริญนะครับเข้ามาเป็น
อำเภอบางระจันมา
ครับมาเป็นผู้เป็นผู้เปิดงานนะครับโครงการนี้ก็มีส่วนร่วมของกำนันทุกตำบลของอำเภอบางระจันทั้งแปดตำบล นะครับก็มี คือใช้ตำบลแกนนำของเช่นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยหมู่ละสิบคน นะครับก็รวมเป็นเจ็ดสิบคนรวมกับตำบลบางกะทันอีก อีกหนึ่งร้อยสามสิบคนก็เป็นสองร้อยคน นะครับโครงการนี้ก็ได้ผลดีดีมากนะครับเพราะว่าคนในชุมชนอำเภอบางระจันเนี่ยซึ่งนายอำเภอได้จัดตั้งด่านชุมชน ทุกปีของเทศกาลเช่นสงกรานต์ปีใหม่ต้องใช้งบประมาณมากนะครับก็เลยใช้ เพราะเหล้าเนี่ยเป็นจุดประเด็นที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับก็เลยให้ นายอำเภอท่านก็เลยเห็นเห็นดีชอบมากคือให้ กำนันทุกตำบลเนี่ย ต่อไปจะต้องขยายเขตให้เป็น ตำบลละ สองร้อยคน
อืมก็ต่อยอดออกไป
คือจะทำให้เขา ต่อยอดออกไปนะครับแล้วก็มีโชคดี นะครับที่ผมได้งบประมาณของ เอ่อของสสส กับสอจรนะครับได้เข้ามาทำ ถนนความปลอดภัยในท้องถนนของเยาวชนที่ตำบลปักทัน
ความปลอดภัยของเยาวชน
ครับ ครับที่
ก็ดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
นี่ชมชนเขามีส่วนร่วมเลยเชิญท่านประชาสัมพันธ์นี้ ไป ให้ความรู้เกี่ยวกับการเด็กแค่พูด นะครับประชาสัมพันธ์ตาม อ ของชุมชนอยู่ที่ชุมชนนะครับก็ต้องขอบคุณท่านมากวันนั้นท่านได้ไปเปิดนะครับผมก็มีประเด็นชี้แจงแค่นี้ครับ
ท่านฟังท่านผู้ชมครับอันนี้คือหนึ่งนะครับตัวอย่างดีๆนะครับที่ กำนันนี่ถือว่าก็เป็นคนของภาครัฐนะครับก็ได้เสียสละตัวเองนะครับทำงานเรื่องนี้เนี่ยซึ่งงานจิตอาสาเนี่ยมันไม่มีค่าตอบแทนใช่ไหมครับไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราต้องมาด้วยใจเราก่อนนะครับแต่อีกท่านหนึ่งนี่สิครับผมเนี่ยชื่นชมท่านนะครับท่านเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็ขึ้นกับกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีท่านเข้ามา ร่วมงานมาขยับงานกับกลุ่มของจิตอาสานะครับโดยภาพรวมอยากจะให้ท่านได้พูดถึงนะครับในส่วนที่ท่านเข้ามา ร่วมงานกับทาง เครือข่ายจิตอาสาครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับแล้วก็ขอนำเรียนท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบว่า ในสังคมเรายุคปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการพัฒนานี้ไปอย่างรวดเร็วมากและเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะบอกกล่าวพี่น้องประชาชนนั้นก็ต้องรวดเร็วตามไปด้วย ถ้าหากว่าเราจะรับหน้าที่เป็นผู้ที่ทำหน้าที่อย่างเดียว ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้รอบด้านนะครับ และภารกิจนั้นมันมีจำนวนมากมายเหลือเกิน เขาเรียกว่าทำงานแบบสามร้อยหกสิบองศา
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้พลังจิตอาสาเข้ามาร่วมทำงานแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลสังคมในทุกมิติได้
อืม
นะครับเพราะจำนวนประชากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของจำนวนสื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถจะรองรับในการเพิ่มเติมของภารกิจได้ เพราะฉะนั้นจิตอาสานี่แหละครับที่จะเข้ามาช่วยเราในการดูแลนะครับในชุมชน หมู่บ้านตำบลแล้วก็อำเภอจังหวัด
ครับ
ถ้าเราถักทอสารสายใยเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของการที่รวมพลังจิตอาสาเขาเรียกว่าเราจะสารสายใยเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสิงห์บุรีก่อน
ครับ
และรวมทั้งการสารสายใยเป็นหนึ่งเดียวในประเทศด้วยนะครับเราจะรวมกับสายใยอื่นๆนะครับซึ่งจะมีจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับสิ่งที่จะทำก็คือว่าเราจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องนี้การที่จะใช้ในเรื่องของจิตอาสาเข้ามาทำงานนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และสามารถจะทำได้โดยที่ไม่จำกัด วัยวุฒิคุณวุฒิสามารถทำได้หมด แต่ขอให้มาด้วยใจ
ครับ
นะครับรวมใจเป็นหนึ่งเดียวถักทอสารสายใยให้เป็นหนึ่งเดียวหรือเขาเรียกว่า Fabric of the Nation
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดูแล้วในต่างประเทศอย่างเช่นทางด้านของสิงคโปร์มาเลเซียเขาก็มีเรื่องของการที่ใช้เรื่องของการจิตอาสาเนี่ยเข้ามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดท่านจะประกอบอาชีพใดก็ตามแต่หัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ก็สามารถที่ทำให้สังคมนี้อบอุ่น นะครับปลอดภัย และยิ่งในเรื่องของการที่จะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน พี่น้องประชาชนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็สูญเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองและเสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งที่เราจะต้องทำอีกหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้สังคมที่เปราะบางต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมี การที่จะต้องเข้าไปช่วยกันดูแลนะครับ คือถ้าหากว่าเราถูกทอดทิ้งไม่เข้าไปดูแลเขาแล้วเนี่ยถามว่าใครจะเข้าไปดูแลจะมอบให้เป็นภารกิจหน้าที่ของแต่ละหน่วยกระทรวงอย่างเช่นพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ถามว่าเจ้าหน้าที่มีจำนวนเพียงน้อยนิดเนี่ยการรองรับกับผู้คนต่างๆที่มีทวีมากขึ้นในตลอดเวลาเนี่ย
ก็ไม่พอ
ไม่พอครับ สิ่งที่ผ่านมาที่ของสิงห์บุรีเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เรื่องของปัญหานะครับเกิดเหตุปัญหาอุทกภัยขึ้นมาเนี่ย พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างถึงสี่อำเภอด้วยกัน
อืม
หกพัน กว่าครอบครัวนะครับที่จะต้องเข้าไปดูแลเนี่ยถ้าหากไม่ได้จิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการเข้าไปในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำดื่มไปดูแลเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่พอครับ เพราะนั้นเรื่องของการแพทย์การสาธารณสุขต่างๆเนี่ยผมนี่นะครับในขณะนี้เนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ครับ
รัชกาลที่สิบเนี่ยพระองค์ท่านได้ทรง สายพระเนตรที่กว้างใจเหลือเกินในเรื่องของการที่จะมีจิตอาสานะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้มีแนวพระราชดำริตรงนี้เกิดขึ้นมาทำให้ผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นข้าราชการก็อยากที่จะสนองนะครับในกระแสพระดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยให้เกิดผลเป็นรูปธรรมแล้วก็ให้เกิดความชัดเจนและขยายผลอย่างต่อเนื่องและอยากจะให้จิตอาสาทุกคนเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยให้ขยายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเมื่อเกิดเหตุในพื้นที่ตำบลใดหมู่บ้านใดเนี่ยเราเข้าถึงเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ไปถึงเราไปถึงซะก่อนนะครับ
อืม
ใกล้ที่จะถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
อุบัติเหตุในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกำลังที่จะมาถึงแล้วเราจะต้องเข้าไปดูแลก่อนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ครั้งที่แล้วนะครับต่อสงกรานต์ก็เสียชีวิตเป็นหนึ่งราย
ครับ
บาดเจ็บแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมหาศาลนะครับถ้าภาพรวมของทั้งประเทศก็มีภาพรวมที่มากทีเดียว
ครับ
เพราะนั้นเราจะต้องลดน้อยถอยลงไปให้ได้โดยใช้กระบวนการของจิตอาสาของเราเนี่ยเข้ามาแนะนำนะครับใครที่ดื่มสุรายาเมาก็ขอให้เรื่องของการลดละและเลิกนะครับเหมือนกับที่เราทำเครือข่ายงดดื่มสุรางดเหล้าพักตับอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยไม่ใช่ไปใกล้ๆแล้วเราไปทำเราแนะนำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับ เล่า ครับ
หนึ่งเรื่องของร่างกายเราก็แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสองเรื่องของการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
เราแนะนำได้โดยตลอดคราวที่แล้วไม่น่าเชื่อว่าอายุหกสิบห้าที่เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากว่าดื่มสุราแล้วไม่เพียงพอกับความต้องการไม่ทราบว่าด้วยสุราพาไปหรือว่าจิตใจที่ไม่มั่นคงก็ไม่ทราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตอาสาเราเข้าไปช่วยแนะนำเขานะครับ ควรจะพอในการที่เราเนี่ยได้เสพสุราพอประมาณหรือว่าให้ท่านได้อยู่ในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ลูกหลานมันอยู่ที่ไหนมาช่วยดูแลซิว่าลุงป้าน้าอาพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยในขณะที่ได้มีการดื่มสุราอาจจะเป็นการแบบดีอกดีใจที่ลูกหลานมาบ้านแต่เราสิ่งทำ สิ่งตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีสุราเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ในการที่มีลูกหลานมาหาความสุขได้
ก็หาความสุขได้
เราดื่มเรา ดื่มน้ำดื่มสิ่งที่เป็นน้ำผลไม้ต่างๆมันก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้มาชดเชยได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสุราหรอกเพราะว่าสุรายาเมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าดื่มมากเกินขนาด ร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงแล้วก็เรื่องของการบังคับจิตใจด้านอารมณ์เดี๋ยวเมื่อพูดไม่ดีพูดไม่เข้าหูก็เกิดมีเรื่องมีราว ขึ้นลงขึ้นศาลกันไม่เจอหน้าค่าตากันมาหลายเดือนนะครับก็มาพบกันเราแสดงความดีใจด้วยการที่เรียกว่าเยี่ยมยามถามข่าวด้วยคำพูดเรื่องการทานอาหารกันปกติก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นในสังคมเราครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ทางด้านของอื่นๆทั่วประเทศด้วยครับ
ครับท่านฟังครับท่านฟังและท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้นี่คืออีกหนึ่งมาตรการดีๆนะครับที่นี่ท่านเป็นถึง ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับเป็นกระบอกเสียงที่จะ เอาเรื่องราวต่างๆนะครับทั้งของภาคประชาชนที่ไปขับเคลื่อนงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตอาสาก็ดีนะครับท่านได้ลงมาคลุกคลีกับชาวบ้านนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับอยากจะฝากฝากบอกกับ ทุกๆจังหวัดนะครับที่เครือข่ายเราไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสองสถานีทั่วประเทศในวันนี้เนี่ยให้ได้ดูตัวอย่างนะครับท่านอนันตศักดิ์นะครับที่เป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีอีกหนึ่งบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคมจริงๆนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาช่วงต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ท่านกำนันฉางนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชิญแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง